กินคอลลาเจนแล้วจะอ้วนจริงหรือไม่ คอลลาเจนที่มาจากสัตว์พวกหนังหมูอะไรขาหมูเนี่ยอ้วนแน่นอน แต่ถ้าคอลลาเจนที่มาจากอาหารเสริมนะคะ พี่ว่าบอกเลยนะคะ ถ้าเป็นคอลลาเจนแล้วมันไม่เกี่ยว คอลลาเจนนะคะก็คือเป็น amino acid ที่เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งสามารถที่จะดูดซึมแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเป็นพวกกล้ามเนื้อเส้นใยของร่างกายอะไรต่างๆ ผมผิวเล็บผนังหลอดเลือด มันเป็นโปรตีนนะคะ มันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับไขมัน มันจึงไม่ได้ทำให้อ้วน แต่บางคนนะคะที่เขาบอกว่ากินคอลลาเจนแล้วอ้วน ก็เพราะว่าเขาไปกินอาหารเสริมคอลลาเจนที่อาจจะมีส่วนประกอบอื่นๆที่ทำให้อ้วน อย่างเช่น พวกน้ำตาล เพราะว่ามันไปปรุงแต่งรสชาติที่ทำให้อาหารเสริมนั้นน่ะมันดื่มง่าย วิธีหนึ่งนะคะที่เราจะทานอาหารเสริมคอลลาเจนแล้วไม่ให้อ้วนนะคะ ก็คือเลือกทานอาหารเสริมคอลลาเจนที่ไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาลค่ะ ก็จะไม่มีผลต่อร่างกายที่ไม่ดีและยังไม่ส่งผลทำให้อ้วนด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ วันนี้พี่ว่าไปก่อน บ๊ายบาย